โอเคนะครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านนั้นกันครับ วันนี้เราไปอยู่กันในเกม Minecraft กันใน Minecraft Server Q ครับกับเน็ตกันอีกเช่นเคย ซึ่งผมซื้อไมค์ใหม่แล้วนะทุกคนผมก็อาจจะเสียงแบบดีขึ้นนิดนึง โอเคไปเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนใน Lucky Island Server โอเคเราไม่เลือกขิดนะทุกคนเราจะเลือกเป็นแบบธรรมดาเลยเนาะ ตอนนี้มี8 10/12 19แล้วโอ้โห อะลืมลง resource pack ลืมลง resource pack ว่าซานโอเค มานะทุกคน โอเคมา ห้าม 3 2 1โอเคเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน ผมเพิ่งตื่นนะทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยเปล่งปลั่งหน่อยนะ โอ้เราได้เป็นแบบเอามา enchant ใช่ไหม โอเค โหได้ unbreaking ชี้เอ้ย ได้ sharpness ด้วยใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ knockback ว้าว เฮ้ยได้เป็นยาฮิวเฮ้ย สวยอยู่นะ แล้วก็โอ้ ยาฮิว2อันมึงถามจริงดิ โอ๊ยตู้ไหมโอ้โหไม่ตู้ เอ๊เราได้ดาบมาแล้วครับ ก็ มีอีกอันหนึ่งนะตรงนี้ อุ้ย อู้ได้ของดีมาได้ของดีมา ก่อนอื่นแล้วทุกคนเราก็ต้องอัดเอาอาหารก่อนนะ เดี๋ยวไปแล้วตายไม่มีอาหารตายครับ โอเคด่วนๆเลยนะทุกคน เราจะไปเกาะไหนก่อนดีอะ เกาะนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนอยู่นะ แต่ว่าผมว่ามันไม่น่าถึงว่ะเฮ้ย ผมว่าน่าจะถึงเกาะนี้นะ ลองเสี่ยงดูไหม นี่ โอ้ my god what the fuck จะแพ้แบบนี้ไม่ได้นะตุน โอเคจะแพ้แบบนี้มึงก็เกินไปปะ เออมึงก็เกินไปปะ ดู โอเคมากันต่อ ติงติงติงเราลง Optifine มาปะ ไม่ได้ลงมานะทุกคน อันนี้คือเราไม่ได้ลง Optifine มา โอ้โหเพิ่ง10 คนเนี่ยนะ เฮ้ยแบบนี้ไอ้แมปที่เราเคยแคปไว้เนี่ยนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ มันจะเหมือนแบบเป็นอีกแบบมุมนึงอ่ะโอ้โหมุมนี้ก็สวยอยู่ screenshot แม่ง โอเค โอ้ตรงนี้ก็สวยว่ะ ถ้าไม่มีคนอยู่นะเป็นต้นไม้เลยสวยโคตร คือมันโคตรสวยนะเอาจริงๆเลย ผมว่าตรงเสือมันน่าจะมีเพชร ใช่ อีก10 วิครับ ศูนย์โอเค โอ้ได้เป็นเกาะเกาะโคตรเยอะ นะฮะ ได้เป็นยาสวิปเน็ต นะฮะอุ้ย เกาะช่างแม่ง ผมจะได้แบบขุดเร็วนะทุกคน ไอหมาของดีมาก นั่น ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยนะทุกคน โอ้ ได้อีไลค่าใส่แม่งเลยละกันนะฮะ โอ้แม่งโคตรน่ารำคาญเลยนะ โอ้โห ถ้ามึงจะเยอะกันขนาดนี้นะ ตอนนี้ก็แบบดูมีของโคตรเยอะ ไปไหนต่อดีอะทุกคน ทางนี้นะ ไอคนที่มันโยนมาหาเรา โอ๊ยเออ ออกไป สวยโอ้โห คิวหนึ่งแบบไว้มีอีโก้ นะฮะ ตั้งสติตั้งสติตุ้น แจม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 บอกเลย โอ้ตอนนี้มันมาดีโคตรเลย ได้เป็น potion of ยาฮิว อีกแล้ว เอ๊ะ เอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็น nausea โอ้เอ้ย โว้วน้ำน้ำน้ำ no เลย no เลยจ้า no เลยจ้า โอ้ มา เฮ้ เจอเป้าหมายแล้ว หล่นไปเด้งดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงเดสโอ๊ย what the fuck holy shit bro holy shit ตายลูก เฮ้ยยา เกมสุดท้ายแล้วทุกคน มา วัดใจกันที่เกมนี้แหละ มาวัดใจกันที่เกมนี้แหละนะ โอ้โห สวยสิคะแบบนี้ โอ้โหสวยเลยแบบเนี้ย หืม มีอีกปะ อุ้ยมีอีกหนึ่งครับ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค โอ้โหแล้วได้เกาะรีบๆคราฟเลย ได้ของดีอีกแล้ว ของดีอีกแล้ว เอาขวานเหล็กมาเป็นประจำการเอาไว้ก่อนนะ โอ้ หลบแบบดิจิตอล มันต้องมีใครมาสักคนแล้วแหละ ถ้าผมจะเอาดาบเพชรล่าต่อก็ที่ดิ ถ้าผมจะเอาดาบเพชรล่อตาล่อใจกันขนาดนี้นะ โอ้ แจมแจมครับแจมแจมบอกเลยว่าแจมแจมนะฮะ อุ้ย อุ้ยอย่าเละอุ้ยอย่าเละ ภาษากูเนี่ย อุ้ย เกินนะเกินนะ เอา โอเค ผมว่าผมต้องลอง บล็อกหมดครับทุกคน อีชี้เอ้ยบล็อกหมด อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหนี่ขนาดใส่กรอบเพชรนะเนี่ย โอเค ไม่ละคำถามคือตูจะไปยังไง ใช่ อาจจะต้องกระโดดไปค่ะทุกคน คิดว่าถึงปะ โอ๊ยไอชี่ โอ้ยนะทุกคนก็วันนี้ฟอร์มตกนะก็ไม่ต้องดูว่าจะแอะ โอเคก็ เอาคลิปนี้นะก็ขอจบเรื่องก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับก็ไปแล้วนะทุกคนไปละบายยู